สวัสดีครับผมวันนี้พามาเที่ยว หินตาหินยายนะครับ ก็ ชมบรรยากาศ ทะเลกันนะครับ วันนี้น้ำเยอะ ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับผม ก็พาเพื่อนๆมาชมกัน วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ
We have a popular rock in Thai, Yai, grandfather, grandmother, and then look like grandparents they are and Maria in Thai.
ครับผม ชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ของหินตาหินยาย วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับผม น้ำเยอะมากวันนี้
เอาไปสั่งตัวก็ได้สั่งตัวก่อน เอาไปสั่งตัว เดี๋ยวต้อง
ครับผมที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้นก็เป็นหินตานะครับ ก็เพื่อนๆได้ชมกัน วันนี้น้ำเยอะนะครับวันนี้ วันนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะ เข้าชมบรรยากาศกันนะครับผม บรรยากาศกัน ผู้คนก็มาเที่ยวชมบรรยากาศกันนะครับ บรรยากาศสวยงาม
A lot of picture. How many picture? Like we photo. Okay, we photo. A lot of picture.
Wow.
Hotel. We have photo with grandfather.
ครับผมทางนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็สวย
ليش ما يعملوا كاسة على شكل father mother؟
สวยมากนะครับทางนี้ โอเคครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม